ได้ยินข่าวว่าน้อง ละคนอ้ายเคยหมายปอง เดี๋ยวนี้น้องเป็นของเพิ่น แก้มเอ้ยแก้มเปิ้นเวิน ลืมเสียงแคนบักอ้ายเคยวอนไหว้ปู่เฮา กลับมากราบท่านเท้าองค์ปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เคยเป่าแคนลำนำกันเป็นคู่ขวัญถวายของ มื้อนี้น้อมีแต่เสียงแคนอ้าย เอาลำมาถวายท้าวเวสสุวรรณอันลือชื่อ หรือว่าข้าแต่แทน หรือว่าแนมแต่ฟ้าถวาย แม่นบ่มี โอ้ย นี่นา เสียงแคนอ้ายเป่าแทนใจ โอ้ยเมียผู้ใดมาคือคล้ายแฟนเก่า ออกพรรษาอ้ายกลับมานั่งเศร้า มื้อนี้อ้ายขึ้นมาบ้านเฮา เมื่อได้เห็นกับผู้สาวเขาแต่งงาน เสียงแคนแม่นผู้ใดน้อเป่า คิดถึงหนุ่มสาวเคยได้เว้าต่อกัน วันปีผ่านเนิ่นนานเป็นปี แต่มาวันนี้หัวใจสะท้าน หลายปีผ่านได้เจอกัน เสียงแคนไผนั้นที่ล่องลอยตามลม คิดฮอดเด้เสียงแคนอ้ายเป่า คิดฮอดผู้บ่าวคนเคยเว้าก่อนลา บัดนี้เหลือเพียงความหลัง ที่ยังฟังให้ได้คิดเห็นหน้า อ้ายเอ้ยคงหมดวาสนา ที่เราเคยพามาทุกวัน จำคำมั่นน้องผ่านมาลืมวันที่เคยเว้ากับพี่ ลานางเอ้ย อ้ายกลับมามื้อนี้เสียงแคนเศร้าเก่าใจ เป่าใส่ไผบ่คือเป่าใส่เจ้า ผู้ฮักสัมพันธ์ บัดนี้มาอมทุกข์ เป่าแคนละอ้ายน้อย ใจข้อยก็ล่องลอยตามลม กลับมากราบก้มองค์ปู่เวสสุวรรณ มื้อนี้ลูกบ่มีเขา เสียงแคนเศร้าเพราะผู้สาวแต่งงาน ถึงลูกเก็บก็จะขอไว้วาน ผู้หญิงคนนั้นถ้ามีวาสนา อ้ายเอ้ย น้องก็คิดฮอดเจ้า เป็นเวรกรรมเก่าที่เราเคยสร้างมา ชาตินี้คงหมดวาสนา ถึงได้เจอกันแต่มีวันล้างรา ถ้ามีชาติหน้าเราคงได้คู่กัน ฝันของอ้ายถึงแม้นเจ็บมาหลาย มาขอไหว้องค์พ่อ กรรมหยังน้อ โอ้ยเวรหยังน้อ เฮ็ดให้มาพบพ้อและเห็นเจ้าห่างหนี เทื่อชาตินี้หากอ้ายบ่สมหวัง อ้ายก็ยังมาหาเป่าแคนวอนเจ้า คุกเข่ากราบลงสามที ถ้าชาติหน้านี้ขอให้เฮาคู่กัน ปู่เอ้ย หัวใจสะท้าน อ้ายเอ้ย เคยเป่าแคนวันนั้น ท้าวเวสสุวรรณให้บันดาลทาน เสียงแคนอ้ายองค์ท้าวเวสสุวรรณ เคยได้ลำเป็นคู่ ลำถวายปู่เจ้าแต่คราวที่ร่วมกัน ชาติหน้านั้นถ้าหากว่ามีจริง หญิงอยู่ในดวงใจ บ่ฮักไผนอกคือเจ้า ผ่านไปนะคะ อันนี้บ่ทันได้มีชื่อก่อน ให้ปู่แต่ง เสียงแคนอ้ายองค์ท้าวเวสสุวรรณ เคยได้ลำเป็นคู่ ลำถวายปู่เจ้าแต่คราวที่ร่วมกัน ชาติหน้านั้นถ้าหากว่ามีจริง หญิงอยู่ในดวงใจ บ่ฮักไผนอกคือเจ้า ผ่านไปนะคะ อันนี้บ่ทันได้มีชื่อก่อน ให้ปู่แต่งให้ว่าอีหยังก่อน เสียงแคน เสียงแคนแห่งความหลังนะคะ หรือว่าเสียงแคนแทนใจก็ได้ปู่ว่า ค่ะ อันนี้สิไปบันทึกแผ่นเสียงนะคะ เร็วๆ นี้ มื้ออื่นมื้อนี้นะคะ อีกกลอนหนึ่งนะคะ มีสองกลอน กลอนนี้ ผ้าป่าสัญญาใจ บุญเรามีได้พบกันผ้าป่า บุญนำพาให้มาพ้อกัน เวรกรรมเก่าไม่มีสิทธิ์หลีกหนี ร้อยวันพันปีเราจึงได้เจอกัน หรือว่าเป็นลิขิตสวรรค์ ให้เราเจอกัน บุญนั้นเคยสร้างมา บุญเรามีเฮาจั่งได้พ้อหน้า บุญนำพาเฮ็ดให้มาพ้อกัน คนรักเก่าที่ยังเฝ้ารอกัน ถึงจากกันไกลอ้ายคิดฮอดทุกวัน คิดถึงวันนั้นอ้ายมางานผ้าป่า คิดฮอดกานดาคำสัญญาผูกพัน จำคำมั่นเคยสัญญาผูกพัน วันนั้นจำได้บ่ ชายเอ่ยชายหรืออ้ายบ่ คิดพ้อคำเว้าต่อกัน ปีก่อนนั้นผ้าป่าเจอกัน คิดฮอดวันเฮาสูบอยู่ฮ่มไผ่ห้อยอ้าย บุญอ้ายมีได้ขึ้นมาพ้อหน้า บุญนำพาอ้ายขึ้นมาพ้อกัน คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ถึงอ้ายอยู่ไกลถึงเวลาพ้อ คิดฮอดวันนั้นอ้ายมางานผ้าป่า เคยให้สัญญาวาจาผูกพัน โอ้ยเด้ล่ะ ผ้าป่าบ้านเฮา อ้ายบ่ได้ลืมบุญ นางเอ๋ยนางอย่าสิคิดขี้ฝุ่น รออ้ายผู้เดียว บ่ได้เบี้ยว ผ้าป่าคนจนมื้อนี้อ้ายกลับมาตามสัญญาเคยเว้า อย่าเศร้าไปเลยนะน้อง หัวใจมาร้องคิดฮอดน้องแฟนเก่า บุญละเด้ที่อ้ายมาพ้อเจ้า คันมาเห็นอ้ายแฮงคิดฮอดเจ้า ทุกค่ำทุกเช้าคิดฮอดเจ้าแฮงแฮง โอ้ย ปีปูนขาลมอ้ายว่า ผ้าป่าปีนั้นอ้ายเคยให้สัญญา ปีนี้อ้ายคืนกลับมา อยากจำสัญญาผ้าป่าผูกพัน ไม่ลืมวันนั้นหอมแก้มกันก่อนลา โอ้ย ปีปูนขาลมผู้สาว เสียงน้องวันเว้าว่าอย่าลืมสัญญา ปีนี้อ้ายคืนกลับมา ว่าจั่งใดเจ้าสิพ้อลา เมื่อวันผ้าป่าสัญญาผูกพัน โอ้ย ติดลมคารมอ้ายหวาน ผ้าป่าปีนั้นอ้ายเคยให้สัญญา ปีนี้อ้ายคืนกลับมา ยังจำสัญญาผ้าป่าผูกพัน ไม่ลืมวันวันหอมแก้มกันก่อนลา โอ้ย ติดลมคารมผู้สาว เสียงน้องวันว่าว่าอย่าลืมสัญญา ปีนี้อ้ายคืนกลับมา ว่าจังใดเจ้าสิพร้อมบ่ลา เมื่อวันผ้าป่าสัญญาเฮาผูกพัน ค่ะ ผ่านไปสองผลงานเพลงนะคะ ที่แม่ครูสิไปบันทึกแผ่นเสียงนะคะ หรือว่า ค่ะ เดี๋ยวก็มี MV นะคะ หรือว่ามิวสิกเพลงค่ะ ให้รอติดตาม พระเอกหนุ่มรูปหล่อ นางเอกผู้งามงาม แต่ว่าแหล่จักหน่อยบัว <laughs> จักสิเป็นไผนั่น เดี๋ยวรอติดตามนะคะเนาะ ค่ะ ปีใหม่นะคะ ปีใหม่สิได้ฟังเร็วๆ นี้เนาะค่ะ ก็คือผ้าป่าสัญญาใจที่แม่ครูแต่งนะคะ ร้องกับพี่นิด สาธิต ทองจันทร์นะคะ ร้องคนละครึ่งคนละนั่นเนาะค่ะ เพราะว่ามีเสียงขึ้นเสียงลง เสียงผู้ชายกับเสียงผู้หญิง ที่แม่ครูมาร้องไตเติ้ลให้มันก็อาจสิต่ำเนาะค่ะ อาจสิบ่เป็นตาฟังปานใด รอติดตามในวันที่ 1 หรือวันที่ 2 เนาะค่ะเนาะ ส่งท้ายปีเก่าพอดีต้อนรับปีใหม่ อัลบั้มชุดใหม่นะคะ ชุดผ้าป่าสัญญาใจ เสียงแคนแห่งความหลัง หรือว่าเสียงแคนแทนใจก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ครูทยอยแต่งนะคะ ได้สองกลอนลำค่ะ รอติดตามนะคะเด้อ สำหรับตัวเลขมื้อนี้ปู่ให้หยังก่อน เจ๊แตงโมค่ะ ปู่ให้ 18 กับ 19 บ่
19 90
18 19 90 เนาะค่ะ ค่ะ พินิจพิจารณาทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลนะคะ เดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่ก็มาวางขายแล้วค่ะ ใกล้สิหมดแล้ว เพิ่นว่าแม่ครูเหมาให้แด่ ซั่นเหมาบ่ได้ค่ะ เพราะว่าตัวว่าสิเหมามันหมดค่ะ <laughs> ปู่ว่าตัวใดก็เจ๊แตงโม 19
ค่ะ
มีคนฝันเห็นแม่ครูเนาะค่ะ ฝันว่าแม่ครูไปบอก 18 ค่ะ ปู่ว่าคือบ่บอก 19 ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เลขสามตัว 518 ก็มี
ค่ะ
มีคนฝันเกี่ยวกับแม่ครูหลายนะคะ เพราะว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แม่ครู พ.ศ. 15 นะคะ อายุ 50 ปีใหม่วันที่ 6 มกรานะคะ ครบ 51 ครบ 51 เนาะค่ะ ปู่ว่าสิให้อายุแม่ครู 15 ค่ะ ซื้อไว้เด้อน้องสมเด้อ 50 นะ อย่าขายแต่ผู้อื่นหลาย น้องสมฝันว่าจั่งใด ผู้ขายเอา ติ เว้าได้อย่าอาย คันอายบ่ได้ขายลอตเตอรี่ <laughs> ผู้ขายลอตเตอรี่ก็ฝันดีว่าซั่นว่า
ค่ะ
นั่น เอาอีกแล้ว ไปตั๋วไผอีกบาดนี้ อันว่าหั้นเพิ่นฝันว่าแม่ครูไปบอก 518 อันนี้ฝันว่าไปบอกตัวใด
ไปบอกว่าให้ซื้อเลขมาให้แม่ครูแหน่
ซื้อตัวใดล่ะบัดนี้
บ่ได้ทันได้บอก
โอ้ย <laughs> บ่ทันได้บอก แต่ว่าให้ซื้อ 100 ใบว่าซั่นนะ <laughs> เอาลอตเตอรี่ว่า แม่ครูไปบอกเลขอยู่ แต่ว่าให้เอาไว้ให้ได้เด้อ ซั่น 100 ใบแม่นบ่ บอกแต่ 100 ซื่อๆ น่ะ อันแม่ครูก็ฝันได้ 500 มันก็ 00 เท่านั้นล่ะ ค่ะ ก็ฝันได้ 500 นะคะ <laughs> อันนี้ฝันได้ 100 แม่ครูฝันได้ 500 หรือว่า 5,000 ค่ะ ค่ะ เฮาก็ซื้อไว้นะคะ ซื้อบ่กลับดอกค่ะ บ่ต้องกลับให้มันยาก 00 นะคะ มีบ่เหมาหมดนี่ 00 มีบ่ โอ้ มีแต่ 50 เอา 50 เอาด้วยความจำเป็นนะคะ เอา 50 ถ้ามันออก <laughs> ขอให้เอฟซีสุผู้สุคนร่ำๆ รวยๆ ขอให้ถูกหวยทุกคนนะคะเด้อ โชคหมานร่ำรวยค่ะ สาธุ สาธุค่ะ